ช่วงนี้ก็ได้รับข่าวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับความเป็นส่วนตัวของ เมมเบอร์ หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่ เมมเบอร์ โดนอะไรหลังบ้านมาก็ค่อนข้างรับรู้มาแบบถ้าเขาจะไปกินข้าวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวรอเขาอัปเดตโซเชียลหรือว่าเขาถ่ายมาอวดดีกว่าอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องรู้แบบเรียลไทม์หรอกว่าตอนนี้เธออยู่ไหนตอนนี้เธอทำอะไรอยู่
久しぶりの僕のเปล่งแสงในวันนี้ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
คือปกติช่วงปีใหม่ก็จะไม่ค่อยมีงานใช่ไหมแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เป็นโควิดด้วยเป็นช่วงโควิดเป็นช่วงที่วงไม่ได้มีแบบงานจ้างช่วงปีใหม่สักเท่าไหร่หรือว่าถ้ามีที่ร่วมกับ BNK ก็เกือบจะได้จัดแล้วแต่ก็ไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเหมือนจะได้ทำแต่ก็ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วสำหรับงานเคาท์ดาวน์หรือว่าช่วงปีใหม่แบบช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยที่จะแบบมีงานแสดงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทุกๆปีช่วงประมาณช่วงเนี้ยก็จะเป็นวันหยุดของฉันละในการแบบพักผ่อนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็รอปีหน้าถ้าเริ่มทำงานใหม่แต่ว่าปีนี้ก็คือไม่ได้หยุดค่ะไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่นี่ก็ไม่ได้เลือกงานอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ได้รวยขึ้นเลย <laughs> ทำงานใช้เหมือนใช้หนี้แต่ไม่มีหนี้ น่าจะเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าที่แบบว่าเป็นการเคาท์ดาวน์พร้อมกันกับ CGM48 เพราะว่าเราไม่เคยมีงานเคาท์ดาวน์เลยใช่ไหมสำหรับ CGM48 ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะถ้าใครได้มาดูโชว์ของเราเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มซ้อมแล้วแต่ว่าช่วงนี้เขายังซ้อม stage คริสต์มาสอยู่ใช่ไหม23 24แต่ว่าพอเริ่ม25วันคริสต์มาสเลยก็จะเริ่มซ้อมงานเคาท์ดาวน์แล้วทั้งอาทิตย์เลยเห็น setlist แล้วก็คือ มาเถอะทุกคนเหมือนจัดมินิคอนเสิร์ตเวอร์แบบ คือปกติอะตอนที่แบบว่าเคยเคาท์ดาวน์ที่แบบ Central World ตอนสมัยก่อนอะที่เป็น BNK อะก็เคยไปงานเคาท์ดาวน์มาใช่ไหมก็คือ setlist ก็จะแบบประมาณนึงแล้วก็มีแบบเพลงช้าเพลงเร็วมีนู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแค่แบบเอาเพลงหลักๆไปโชว์อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เสร็จเพราะว่ามีหลายวงต้องขึ้นมาโชว์ต่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็รอดูบรรยากาศเขาดาวต่ออะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเขาดาวก็น่าจะ feel นี้ละมั้งแบบกรุบกริบอะไรเงี้ย แต่พอเห็น setlist แล้วก็ <laughs> ฉันว่ามันเยอะกว่าตอนเปิดตัวซิงเกิลอีกนะ <laughs> ฉันว่ามันเยอะกว่าตอนเราเปิดตัวอัลบั้มอีก <laughs> เราแบบ บางเพลงก็คือไม่ได้เต้นนานมากแล้วอะ แล้วต้องแบบรื้อกันแบบฉ่ำอะ รื้อกันแบบปวดหัวข้ามคืนอะเป็นการแบบซ้อมปีใหม่ได้แบบ <laughs> แบบว่า โอ้ my god แต่ก็ไปเสนอไอเดียเขามาเหมือนกัน ก็แบบว่าดีที่แบบว่าเขาก็แบบรับฟังไอเดียของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบลองเป็นอย่างนี้ดูไหมคะลองอันนี้นะแต่เพลงก็ยังเยอะอยู่นะแต่แบบเดี๋ยวดูนะทุกคนว่าใครจะได้ขึ้นอันไหนบ้าง และไปแค่12คนด้วยนะประเด็นใช่คือจะบอกว่า12คนนี้คือเขาเรียกว่าคั้นมาแบบ ที่สุดแล้วว่าเหลือได้แค่12คนนี้เพราะว่าคนอื่นก็คือมีธุระหยุดปีใหม่กันบางคนก็กลับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะแบบว่าถามคนที่อยู่เชียงใหม่หรือละแวกใกล้เคียงก่อนว่าแบบ แบบอยู่แถวแถวนี้ไหมในช่วงวันเขาดาวอะไรเงี้ยจะได้แบบมารับงานได้อะไรเงี้ยเราก็อยู่เชียงใหม่อยู่แล้วปีนี้เราไม่ได้มีแผนไปไหนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าจะอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเขาดาวดีกว่าอะไรเงี้ยนั่นแหละเราก็โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ได้ชิลๆแต่แบบ มันก็ดูไม่ชิลเท่าไหร่ <laughs> เห็น setlist แล้วโอ้มันดูไม่ชิลนะ โอ้ my god อยู่มันจะไม่ใช่แค่10กว่าเพลงไง <laughs> มันอาจจะมากกว่านั้นไง <laughs> คิดถึงสาวผมสีเทาค่ะ โหไม่น่าได้กลับไปแล้วค่ะเพราะว่าผมเทานี่คือผมเสียหนักมากๆแบบหนักที่สุดทุกสีที่เคยทำมาคือสีเทาคือผมเสียหนักที่สุดแล้วอะก็เลยคิดว่าไม่น่าไปถึงแล้วในจุดนี้เพราะว่าตอนนี้ผมมันค่อนข้างแห้งคือถ้าใครอยากเห็นหนูผมสีอะไรก็ช่วยภาวนาให้เพลงที่ได้มันสามารถทำสีนั้นได้แล้วกัน แต่ปกติหลังๆเขาก็ไม่ค่อยให้ทำสีผมแบบปีดปานแล้วนะแบบว่าสไตลิสต์เขาก็แต่ละซิงเกิลเขาก็อยากจะให้ทำแบบสีปกติอะไรเงี้ยแต่ที่ตอนนั้นที่ทำสีชมพูได้เพราะว่าไปทำงานเฉยๆแต่ก็ต้องดูเป็นตามแต่ละคอนเซปต์ของเพลงด้วยถ้ามันทำได้ถ้ามันเข้าก็อาจจะทำได้อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าหลังวันที่26เขาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นหยุดปีใหม่ให้กับ member แล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังรับงานเขาดาวอยู่ก็คือทำ OT นะคะ <laughs> ทุกคน ก็คือไม่ได้หยุดใช่แต่ถ้าคนที่ไม่ได้รับก็ถือว่าหยุดแล้วหลังวันที่26ค่ะก็ระหว่างนี้ก็แกะท่าแล้วค่ะเพราะว่ามีหลายเพลงที่แบบก็ต้องกลับมาเต้นอะไรเงี้ย ก็ถ้าช่วงไหนที่ member คนไหนได้พักผ่อนก็อยากให้เขาได้พักจริงๆนะคะทุกคนแบบว่าแบบไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเขาทำอะไรหรือว่าไปที่ไหนแต่คิดว่าเดี๋ยว member ก็คงแบบถ้าไปเที่ยวเขาคงถ่ายรูปสวยๆมาให้ดูอยู่แล้วหรือว่า เขาก็คงแบบอัปเดตตาม IG ของแต่ละคนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครแบบได้ไปพักผ่อนหรือว่าไปที่ไหนก็อยากให้แบบเขาได้ไปพักจริงๆเพราะว่าจากที่ผ่านมาคือเราแทบจะไม่ได้พักกันเลยนะคะทุกคนแบบช่วงพักก็อยากให้แบบให้เขาได้พักให้กลับไปหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้แบบเป็นเวลาส่วนตัวของแต่ละคนดีกว่าแบบว่าไม่ต้องไปพูดก็ได้ว่าแบบเธอจะอยู่ไหนหรออะไรอย่างงู้นอย่างงี้มันก็คงแบบว่าให้เป็นเวลาส่วนตัวของคนคนนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้ดราม่านะนี่ค่ะพูดเฉยๆ <laughs> เพราะว่าอย่างแบบถ้าอยากเจอ member มันก็จะมีงานเคาท์ดาวน์หรือว่างานคริสต์มาสใช่ไหมล่ะก็จะมี member บางคนที่เขายังรับงานอยู่อะไรเงี้ยก็อันเนี้ยก็คือมาหาได้อันนี้ถามได้ก็บอกได้ว่าเดี๋ยวฉันจะอยู่เชียงใหม่นะฉันมีงานเคาท์ดาวน์อะไรก็จะบอกได้แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบมันเป็นช่วงหยุดของ member คนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากให้ไปถามเขาว่าเขาอยู่ไหนเขาอยู่จังหวัดไหนตอนนี้เธออยู่ไหนอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องรู้ก็ได้คือแบบบางทีแบบก็อยากให้คนคนนั้นเขาได้พักจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจสิ่งที่ทุกคนแต่นี่คือพูดเผื่อนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้รับข่าวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับความเป็นส่วนตัวของ member หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า การที่ member โดนอะไร หลังบ้านมาก็ค่อนข้างรับรู้มาพอสมควรเหมือนกันก็เลยแบบว่าอยากให้แบบว่าเราแบบช่วยเหลือกันนะแบบ แบบ เนาะ <laughs> ใช่ๆเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ากลับมาคือเห็นตารางงานแล้วแบบเยอะมากๆเลยทุกคนหลังปีใหม่คือ ทุกคน member ก็น่าจะไม่ได้พักกันค่อนข้างเยอะค่ะใช่อย่างหนูรับงานปีใหม่แล้วหนูก็คิดว่าถ้าหมดเสาร์อาทิตย์นี้แล้วหนูก็คือยาวเลยก็คือไม่ได้พักแล้วจนถึงมกราก็คงยาวๆเจองานที่งานเถอะใช่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าแบบถ้าเขาจะไปกินข้าวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวรอเขาอัปเดตโซเชียลหรือว่าเขาถ่ายมาอวดดีกว่าอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องรู้แบบ real time หรอกว่าตอนนี้เธออยู่ไหนตอนนี้เธอทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าถ้าเป็นรู้แบบ real time ก็คือเป็นการทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็จะอัปเดตอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเธอจะได้เจอพวกฉันฉ่ำๆแน่นอนจริงๆจาก schedule ที่มันขึ้นมาบ้างแล้วอะไรเงี้ย เจอกันที่งานก็ฉ่ำละจริงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืองานทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะไม่ได้หยุดเลยเพิ่งจะได้หยุดนี้เองอะแล้วก็แบบถึงงานแค่เสาร์อาทิตย์แต่ว่าช่วงวันธรรมดาคือ member ก็ต้องซ้อมงานเหมือนกันก็จะไม่ได้หยุดมันไม่ใช่แบบว่าเธอมีงานแค่เสาร์อาทิตย์เองนะอีก5วันที่เหลือเธอก็หยุดพักหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะมันก็ต้องซ้อมงานเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.